สวัสดีครับพี่น้องผมแบท บ้านทุ่มนะครับมื้อนี้พี่น้องผมพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งคาเฟ่เนาะคาเฟ่นี่ครับ ไปนามานะพี่น้องเป็นคาเฟ่อันดับต้นๆของชุมแพนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องนะ นี่ครับบรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นเขาเนาะ เขานาปรังมันบ่เพิ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในร้านนะครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ มาเลยครับผม มื้อนี้ก็คนบ่ค่อยหลายดอกพอดีพอดีนะครับ
แม่ทาแป้งแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่เดินตามไปนะ
เขาเปิดหน้าก่อนนะครับโควิดที่นี่ปัญหามีก็อยู่ตรงนานะ ขาดเลย วิวสวยป่ะพี่น้องเบิ่งดูวิววิวข้างหลังนะครับ เขียวขจีเลยครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปนามานะครับอยู่ชุมแพเด้อพี่น้อง บรรยากาศถือว่าโอเคเลยครับเมื่อนี้ก็จอบเหมาะครับ อากาศบ่ค่อยร้อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่งนี้มองให้ท้ายรูปนะครับ ฟังผมก็จะเป็นน้ำพุเนาะ อันนี้เป็นอ่าออกมาจาก ชุมแพเลยเนาะถนนชุมแพสิไปภูเขียวเด้อพี่น้องอยู่ซ้ายมือนะครับบรรยากาศก็เงียบสงบเด้อพี่น้อง เขียวขจีนะครับ อากาศดีดีมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อากาศเย็นสบาย นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับแต่ว่าเข่ากันหญ้าไล่หลายเดี๋ยวก็เลยเขียวด้วยกันพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศนี่ ร้านเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสะพานนะเนาะโซนข้างในนะพี่น้องโซนข้างในก็จะเป็นแบบแอร์นะครับส่วนข้างนอกเพิ่นก็จะมีเป็นซุ้มนะครับ เห็นบ่เป็นซุ้มนี่นี่เป็นเถียงนานะครับ นี่ครับผม ก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะครับน้ำสีฟ้างามเลยพี่น้องมึงดู อันนี้ก็สิเป็นสะพานนะครับ บรรยากาศก็ถือว่าได้อยู่เลยเนาะโดยรวมเนาะ
อืม
ตอนแลงนี่น่าสิมีดนตรีสดได้นี่เนาะนี่มีโฟกซองอยู่มุมนี่
บรรยากาศทางนี้ดีว่ะ
เดินเดินไปดูได้ไหม
คันเราจะได้เราทันได้กินข้าวเนาะ
เมื่อหลังจังมา
ค่อยกินข้าวสักเต็ม
อาหารก็อาหารก็ดีอยู่เด้บ่ได้ถือว่าแพงเลยเธอ ตอนนี้เครื่องดื่มน่าสิมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปโต๊ะดีกว่า
แล้วมันก็พวกเรากินแต่มันห่วงเรื่องอยู่
วิมาแล้วเหรอ
อืม ได้แล้วนะ
อะไรมั่งอ่ะ
นี่ยืด
อืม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 
อ่ากินแม่วันกับพ่อแบดกินด้วยกัน แม่ถ่ายรูปอีกกันหนูกินเลย แม่กำลังมองหา
อร่อยไหมอ้วน
เออ
อร่อยเหรอ
อันนี้ไว้ช็อกใช่ไหม
ใช่
อืม
ได้แค่ไหน
แม่มันคือสเต็กนะเนี่ย
ค่ะลูก
มันคือสเต็กสเต็กไก่สักที ชิม
ให้แม่ชิมได้
ชิมกล้วยด้วย